ของท่านยาย
ส่งน้ำกันที่บ้านนะคะ เราเว้นระยะห่างนะคะ เมื่อกี้ทำบุญเราก็แยกออกมาทำบุญที่โบสถ์เก่าค่ะ ไม่มีใครเลยค่ะ อันนี้พระเก่าสะสมของพ่อของแม่ทั้งนั้นเลยค่ะ
แม่นึกว่าของแม่หายไปแล้วเนี่ย
อยู่ พ่อเขาเก็บไว้ให้ไง ใช่ ก็มีของแม่กับของพ่อไงเถาะกับปี คู่กันปีมะโรงกับปีเถาะน่ะ นี่ค่ะเพลินก็นอนรออยู่ตรงนี้ เพราะว่าร้อนมาก วันนี้ไม่มี อะไรให้ดู สองพี่น้องวิ่งไล่กันคงไม่ได้ เพราะว่าร้อนเดี๋ยวจะฮีทสโตรกขึ้นทั้งคู่เนาะ เราก็มีแค่คลิปกรุบกริบกรุบกริบ เดี๋ยวคราวหน้าซาจากโควิด แล้วเรามาใหม่ เราค่อยถ่ายให้ดูใหม่ เนาะแฟร์นะคิดถึงแฟร์ดูแฟร์ไว้ แฟร์อ้วนตูตาตุ้มตุ้ย ตุ้มตุ้ยตูตา
น้องอยู่ไหนน้องมาส่ง
เห็นไหมนอนผึ่งพัดลมกันเนี่ยมันร้อนมาก
มา
ว่าเนี่ยแฟร์เนี่ยนะตุ้มตาตุ้มตุ้ยนะไปกับป้าไหมป้าจะพาไปเข้าคอร์สลดความอ้วน ฮะแล้วหน้าไปมุดอะไรมาเนี่ยเปิด ไปกรุงเทพไหมสักเดือนหนึ่งไปเข้าคอร์สลดความอ้วนไปว่ายน้ำ เก็บของใส่รถเลยนะ นะพานะกาแฟกลับบ้านกับป้านะ ทางเมินหน้าหนีเว้ย กลับกรุงเทพกันนะ
พูดฟังรู้เรื่องนะ
ไปไม่ต้องอยู่แล้วที่เนี่ยพาไปลดความอ้วนก่อน
ร้องไห้ออกมาเห็นไหม
รู้เปล่า โอเคนะ ส่วนกับพาเพลินเนี่ยแม่โอปล่อยไม่ได้เพราะว่าพาเพลินจะอะไรรู้ไหมเดี๋ยวพาให้ดูพาเพลินจะลงอ่างใบนี้ค่ะซึ่งจะเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นต้องล่ามค่ะ เพราะว่าพาเพลินแอบมาส่องหลายรอบแล้วค่ะแล้วยายมีแบบนี้2ใบหน้าบ้านหลังบ้านเลย ไป อันนี้รดน้ำคุณยายนะคะ อาป้าหนูหน่อย รดน้อยๆก็พอแค่มือก็แม่เขาจะได้ไม่เปียก มันขวัญยืนนะแม่นะแข็งแรงแข็งแรงนะอยู่กับหนูนานๆนะ
ช่วยแม่ ส่งน้ำให้ยายเหรอลูก กาแฟมาด้วยเลย กาแฟส่งน้ำให้ยาย
ดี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 ได้เลย โอเคโอเคโอ
อืม ขอมีส่วนร่วมขอมีส่วนร่วม
พาเพลินส่งน้ำให้ยายโอ้โหพาเพลินส่งน้ำให้ยายด้วยยาย
กาแฟด้วยกาแฟด้วยเห็นไกลๆหน่อยโอ
กาแฟ้โอ้ยกาแฟส่งน้ำให้ยาย
ย เอ้ ก็พาเพลินไม่หนีเลยอะ
ถ้าเพลินหอมอยากกินดิ
พาเพลินหอมอยากกินน้ำอบ
ถ้าเพลินหอม
อยากกินน้ำอบ
เหรอ
นี่ไงน้ำหนูอยู่นี่ลูกอ่ะนี่กินน้ำร้อนร้อนโอเค